น่าเกลียดผมยังหรอก
ก็ให้เสมอกันไปนะครับ
นายกับสู่เขาบ่ได้เขาเมื่อเขาจะจ้องนั่นอยู่แล้วเขาสู้เขาโอ้
ก้องพยัคฆ์โตราชทัณฑ์นะ หรือว่าก้องพยัคฆ์มรกตทองนะครับ
ใจบ่
เสียดาย
เออบ่ยังหรอกเมื่อบอกว่าจะเดินจะเดินเมื่อจะบอกถ้าว่าจะถอยคือจะถอยน่าเกลียดถอยเขาคุ้มไว้ผมเป็นว่าเจ้าของแลนไรแต่เมื่อต่อสิบหนึ่งยี่สิบหนึ่ง
บ่ถ้าถ้าถ้ามันบ่ล่มก็บ่เป็นหยัง
ผมมีล้ม
ถ้ามันล่มก็บ่เป็นหยัง
ไม่ใช่
ครับ
ถ้าถ้าไม่ล้มนี่คิดว่าจะเป็นยังไง
น่าจะผ่านครับผม
ถ้าไม่ล้มจะผ่านไหม
ถึงถึงล้มอาวุธก็ชนะ
นิดเดียวนิดเดียว
ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์
ขอขอขออีกครั้งแล้วกันนะ
ขออีกครั้งนะ มันคาใจจริง ๆ ยกสี่นี่จบแล้วนะ
ครับผม
ตามตามตามสายตาตามรูปเกม เห็นว่าพี่โอเมื่อกี้เห็นพี่โอตำหนิเรื่องเรื่องวิธีการชกเราเข้าใจผิดใช่ไหมครับหรือว่าเข้าใจคนละแบบเห็นพี่โอบอกว่าไม่ต้องถอยเยอะแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าเราไปเดินอะไรเงี้ยเหรอ
เสียดายครับผม อ่า ครับ กะจะเดินสักนาทีหนึ่งจะเดิน
อ๋อเรากะเอาอีกสักหน่อย
ไว้
ก็แค่แค่แค่ขยับไปหน่อยเดียวก็ไม่ต้องถอยมาก
ไม่ใช่เรามึงฝ่าวงล้อมได้มันสุดยอดแล้ววันเนี้ย
เออ
ถือว่ามึงฝ่าวงล้อมได้มึงสุดยอดแล้ว
ใช่ ใช่
โอเค
เออมึงฝ่าวงล้อมได้มึงสุดยอดแล้ว
อืม
นี่แหละต้อยดี
โอเคโอเค
แกโล่ให้โล่โล่โล่แกให้น้องเลยโล่
น้องพูดอะไรกับแฟนมวยนิดหนึ่งครับน้อง
อ่าต้องขอโทษแฟนมวยนะครับนิดนึงเดี๋ยว
เอาใหม่เอาใหม่
เป็นกำลังใจให้ผมเลยครับไฟต์ต่อไปเดี๋ยวดีกว่านี้ครับ
โอเคครับ
ครับ
สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ
ครับขอบขอบคุณมากครับ
อ่ากล้องพยัคฆ์นะครับ หรือว่าโรเยอร์นะครับ